ส่วนเรื่องที่3นะครับเป็นกรณีของ ที่มีการวางระเบิด ล่าสุดอีก3จุดนะครับ รวมถึงเมื่อเช้าเนี่ย ก็ยังมีการสร้างสถานการณ์ที่สถานีรถไฟ บางเขน มีคนไป นำวัตถุสงสัยนะครับ สุดท้ายก็เป็นรู้ว่าเป็นเรื่องระเบิดปลอม กรณีที่มีการจับกุมผู้ต้องสงสัย ในเหตุวางระเบิด3จุดเมื่อวานนี้ ก็เป็นสิ่งที่ น่าชื่นชม ในการทำหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจที่ดำเนินการ จับกุมได้อย่างรวดเร็วนะครับ และที่สำคัญนะครับขณะนี้มันจะเข้าสู่ ช่วงของคริสต์มาสและปีใหม่ประชาชนเองก็จะมีการเดินทางในการท่องเที่ยวรวมทั้งนักท่องเที่ยวจะเดินทางมาจากต่างประเทศ รวมทั้งนักลงทุนเองนะครับเมื่อต้นปีก็จะมีการที่จะเข้ามาดู ประเทศไทยเพื่อการลงทุนมันเป็นการสร้างสถานการณ์อย่างนี้มันเป็นการทั้งทำลายการท่องเที่ยวและการลงทุน เป็นการทำลายประเทศชาติ ซึ่งวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเองเนี่ยก็ต้องดำเนินการที่จะสืบสวนสอบสวน อย่างละเอียดนะครับและก็โปร่งใสเพื่อหาคนผิดที่แท้จริงมาลงโทษให้ได้นะครับอย่าลักษณะเหมือนทำงานเร็ว แต่ สุดท้าย อาจจะไม่รอบคอบและอาจจะมีการถูกกล่าวหาว่าจับแพะได้ซึ่งเรื่องนี้นะครับผมอยากขอให้เจ้าที่ตำรวจเองดำเนินการอย่างรอบคอบแล้วหาคนผิดมาลงโทษรวมทั้งคนอยู่เบื้องหลังเพื่อจะหยุดสถานการณ์ป่วนเมือง และการลักษณะเหมือนพฤติกรรมลอกเลียนแบบ นะครับจับคนแรกวันนี้ก็มีการสร้างสถานการณ์อีก วันนี้จึงขอเรียกร้องไปยังผู้ที่สร้างสถานการณ์นะครับควรยุติการสร้างความวุ่นวายให้เกิดขึ้นจากบ้านเมืองเพราะสิ่งที่ท่านทำเนี่ยเป็นการบ่อนทำลายประเทศชาติโดยส่วนรวมทำลายความสงบสุขของพี่น้องประชาชนรวมถึงทำลายบรรยากาศของการท่องเที่ยวและการลงทุนในช่วงปีใหม่นะครับวันนี้จึงขอเรียกร้องว่าให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเอาจริงเอาจังเรื่องนี้และควรมีมาตรการขั้นเด็ดขาดในการป้องกันและป้องปรามอีกหลายจุดนะครับซึ่งผมก็ทราบจากการข่าวว่าจะมีการสร้างสถานการณ์ ลักษณะที่ไม่หวังผลต่อชีวิตนะครับแต่จะหวังผลความวุ่นวายจะดำเนินการในช่วงคริสต์มาสปีใหม่ซึ่งเรื่องนี้ก็ฝากไว้ถึงเจ้าที่ตำรวจว่าเมื่อมีการจับกุมก็ขยายผลนะครับไปสาวไปถึงต้นตออันนี้เมื่อจับกุมได้มันจะเป็นการป้องกันและป้องปรามให้คนดำเนินการที่จะก่อความวุ่นวายเนี่ยดำเนินการให้ประสบความสำเร็จและก็จะเป็นการสกัดกั้นไม่มีการสร้างสถานการณ์นี้มาทำลายบรรยากาศของความสุขประชาชนในระหว่างปีใหม่ครับ